สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาทั้ง 7 วันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ว่าดวงชะตาของแต่ละวันนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 นะคะ การงานก็จะมีเรื่องให้หนักใจนะ แต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ ก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคหรือว่าแก้ปัญหาในเรื่องที่ตัวเองหนักใจนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ การเงินเดือนนี้คนเกิดวันอาทิตย์ มีคนอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือ แล้วก็มีสภาพคล่องทางการจับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างดี ส่วนความรักก็ความรักให้ระวังมือที่3นะคะ เกิดเรื่องการทะเลาะวิวาทกันนะ ก็ให้มีสตินะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะ การงานมีเรื่องให้วิตกกังวล แต่ก็แก้ไขปัญหาได้ การเงินมีคนอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี ความรักระวังมือที่3การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากเสียง ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนเกิดวันพุธประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 นะคะ การงานมีเรื่องให้วิตกกังวลพอสมควรนะคะ แต่ก็ฟันฝ่าอุปสรรคเรื่องที่วิตกกังวลนั้นไปได้นะ ถือว่าประสบผลสำเร็จดี การเงินเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์คนเกิดวันจันทร์ให้ระมัดระวังการโกงถูกโกงนะคะ ก็ทรัพย์สินของท่านอาจสูญหายได้นะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ความรักเป็นความรักดีๆนะคะ สุขภาพก็ถือว่าสุขภาพดี การงานมีเรื่องให้วิตกกังวลเล็กน้อย การเงินระวังถูกโกง ทรัพย์สินของท่านอาจถูกขโมยได้นะ ความรักดีๆ สุขภาพดีค่ะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอังคารประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 นะคะ เดือนนี้การงานมีเรื่องให้วิตกกังวล หนักใจในที่ทำงาน ทำงานแบบไม่มีความสุขเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินมีโชคลาภทางด้านการเงินนะคะ ก็ถือว่าการเงินในเดือนนี้ดีมากนะ ส่วนเรื่องความรักก็ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็มีความวิตกกังวลบ้าง การงานมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน การเงินดี ความรักก็ทะเลาะเบาะแว้งนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอังคาร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพุธประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 นะคะ คนเกิดวันพุธการงานของเดือนนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ก็ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน จากเจ้านาย ถือว่าสำเร็จก็คือดีเลยนะ การเงินมีคนอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือนะ ถือว่ามีสภาพคล่องในการจับจ่ายใช้สอยในเดือนนี้ ความรักดีมากเลยนะคะ เป็นเดือนแห่งความรักที่คนวันพุธมีความสุขมากๆนะ ต่อไปสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะ ในวันพุธให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ การงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ เกณฑ์ดี การเงินดี ความรักดีๆ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพุธประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 นะคะ การงานดีมากๆเลยนะคะสำหรับเดือนนี้ การเงินก็ถือว่ามีโชคมีลาภ การเงินเนี่ยมีความสภาพคล่องจับจ่ายใช้สอยได้ ถือว่าคล่องตัวเลย ความรักมีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับแฟนตัวเอง เกี่ยวกับคู่ของเรานะคะ ก็ไม่ค่อยลงรอยกันนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกันในเดือนนี้นะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี การงานดี การเงินดี ความรักทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ค่อยมีความสุขเลยนะคะ เดือนนี้ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 นะคะ การงานมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานนะคะ ก็ให้มีสติรับมือนะ การเงินมีโชคมีลาภนะคะ ในเดือนนี้คนเกิดวันศุกร์นะ ส่วนเรื่องความรักนี่คือเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะเป็นเดือนแห่งความโชคร้ายของในด้านเรื่องความรักเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะ ส่วนสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีจ้า การงานก็ไม่ค่อยดี การเงินมีโชคมีลาภส่วนเรื่องความรักก็เป็นความรักที่ไม่ค่อยดีเลยแหละ เป็นความรักแย่ๆนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 นะคะทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศ 2566 นะคะ การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยค่ะ ทำงานแบบมีความสุขในที่ทำงานนะ ส่วนเรื่องการเงินมีโชคลาภเข้ามานะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ส่วนเรื่องความรักก็เป็นความรักดีๆนะคะสำหรับคนไม่มีแฟน ก็อาจจะได้เจอเนื้อคู่ในเดือนนี้นะคะ ส่วนเรื่อง สุขภาพเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ การงานดีการเงินดี ความรักก็เป็นความรักดีๆ คนโสดอาจจะมีแฟนอาจจะเจอคนที่ใช่ในเดือนนี้เลยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันเสาร์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2566 นะคะ ก็ทำนายครบไปทั้ง 7 วันแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ